มีใครได้ไปดู ฟิล์มเรดมาหรือยัง ผมไปดูมาสนุกมากเลยนะ ใครที่ยังไม่ไปดูก็ ไปดูครับผมสนับสนุนหนังที่ใช้ คนพากย์เนาะ ดีกว่าไปดูแบบเถื่อนนะ
How far away are you? There was another broadcast.
อันนี้ก็จะเป็น เกมแนวซอมบี้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่
It's spreading faster than they thought.
ผิด
You should be here.
I heard it.
มีฉาก cutscene ด้วย
Just sit tight, sis. I'm coming back as fast as I can. Mother...
โอ้ยเชี่ ย
Oh, shit!
เดี๋ยว เต็มเต็มรถไปเลยเต็มเต็มรถไปเลย
James, come answer me. James, answer me. What happened? Are you okay?
ดูซอมบี้
Oh, Maggie.
Oh, God.
Maggie, Maggie.
Please don't.
<coughs>
Are you there?
อันนี้ก็เป็นครอบครัว
Hello? Please be okay.
Oh! <coughs> Helen! Oh, the truck's wrecked. I'm okay. I'll get to you.
แตะเพื่อยิงอุ้ยอุ้ยหัวกระจุยเลย เฮ้ย ไม่รีโหลดมายังไง โอ้ไม่มีกระสุน
Jesus.
วิ่งไปวิ่งไป เอาไปแดก เกมนี้มันเป็นเกมแนวออกวิ่งเรื่อยๆนะเราน่าจะบังคับไม่ได้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด มันมีระยะทางอะไรของมัน
Are you there? Are you okay? Where are you?
<sighs> I'm okay. I'm on foot. <sighs> Jesus.
What?
They're everywhere. There's so many this time.
Where? We're coming to get you.
No. Take Maggie to Dad's. Barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you.
<sighs> You went too far out.
Yeah, I told you so. I get it.
แตะกระเป๋าเพื่อค้น ค้นดูสิ โอ้โห ลูกซองซองแฝดด้วย สร้างปืนลูกซอง อ้าว ได้แค่แม่แบบวะ ต้องหาแบบแปลนมาใช้สร้าง นี่ลูกซองมีแมกกาซีนด้วย ลำกล้องคู่จอมโหด ดูจากสภาพแล้วต้องเป็นเกมที่ดีแน่นอนนะ มีเนื้อเรื่องด้วย วิ่งให้ได้ 960 เมตร รอดชีวิตแล้วก็สังหาร 10 ตัว สังหาร 20 สังหาร 10 ตัวด้วยปืนลูกซอง ในระยะเผาขนเนี่ย ภารกิจส่งกูไปตาย ใช่ ภารกิจส่งกูไปตาย มึงไม่เคยหวังดีกูหรอก ผู้พัฒนา โอเค สลับอาวุธ ตาย ลูกซองซะ ลูกซองมันกระสุนให้ รอดหวุดหวิดกระโหลกซอมบี้ระหว่าง กระโหลกลงกระสุนที่เหลือโอเค มาเลยทีนี้ อุ้ย กระสุนมันโคตรแรง เอาไป3หัว เอาไป อุ้ย ว้าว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  แล้วทำไมกูต้องมาเป็นตัวรับตีนเนี่ย เติมกระสุน ตายไปซะอีเจ มึงจะแดกสมองกู โอเคให้มึง จะแดกสมองกูนี่ฮะ เอาลูกซองไปแดก โอ้ติดลบเลย
James. James, are you there?
เจมส์อยู่หรือเปล่า ปู
Hey, darling.
ไงล่ะ รัก
Let's get you inside now.
เข้าไปข้างในกัน เถอะ
We just pulled into Dad's.
เราเพิ่งจะรอดจากที่ บ้าน พ่อตา
We'll be here for now.
โอ้ยไม่ใช่บ้านพ่อ
But don't be long.
That's great.
เยี่ยมเลยเฮ้ย
Hey, could you put Maggie on?
เรียกแม็กกี้ มาคุยหน่อยได้ไหม
Daddy!
<sighs>
พ่อครับ
Hey, Pumpkin.
ไงลูกรักฟังนะ
Look, I've just,
พ่อแค่มีปัญหาเรื่องรถบรรทุกนิดหน่อย
had a little trouble with the truck, so, I'm gonna be a little late.
ก็เลยจะไปถึงช้านิดนึง
You look after your aunt for me, okay?
ช่วยดูแล คุณอา ให้พ่อนะโอเคไหม
I'll be there soon.
อีกเดี๋ยวพ่อจะไปถึงที่นั่นแล้ว
I love you, sweetie.
พ่อรักหนูนะ
I love you too, Daddy.
ลูกรัก หนูก็รักพ่อแค่ มึงจะตายหาแล้วพ่อ เออ รอดชีวิต โอ้ภารกิจเราทำไม่สำเร็จเว้ยเหลืออีก2หัวกะโหลก แตะถุงเพื่อใส่กระเป๋า เงิน50 บาท ฟรี โอ้โหโหโห นี่มันปืนไอ้นั่นหรือเปล่าระยะประชิดยิงรัวเนี่ย รับการแจ้ง อ้าวไม่ต้องการ โอเค มีภารกิจประจำวันด้วย ใส่ชื่อของคุณ ไหมยราบ เสร็จสิ้น อันนี้คืออะไรเนี่ย ภารกิจเหรอ โอ้โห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  นี่มันอะไรกันนี่ อุ๊ย มึงจะมาทำไมฮะมึงจะมาทำไม ฮะ เอาไปแดกซะ มึงจะกินรากมะม่วง ขึ้นมาทำไมนอนลงไป โอ้โหกว่าจะถึงบ้าน ลูกสาวมึงรอจนแก่พอดีพ่อเอ้ย ข้าจะเติมกระสุน ขึ้นมาทำไม วิ่งวิ่งเข้าไปสิวิ่งเข้าไป เข้าไป น่าจะให้เราบังคับเองได้เนาะ อุ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะ โอ้ย ขึ้นมากันทำไมฮะ อุ้ยนี่มันหลุมดักควายนี่หว่า ลงไปลงไป ขึ้นมากันทำไมอุ้ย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  โอ้ยเลือดเต็มหน้าเลยมึง รอดกลับไปหาลูกสาวไหมเนาะ รอดไปไหมเนาะพ่อเอ้ย อุ้ยใครมาวิ่งตัดหน้ากูเนี่ย ปืนลั่นปืนลั่น กระสุนจะหมดแล้วโอ้ข้างหน้าข้างหน้ามีกระสุน ไป ขวาง ทางคนจะเกิด ซอมบี้โง่ เดี๋ยวมันจะดักเรานั่นไง เข้ามา เข้ามา กันโคตรสุดยอดเลยด้วย กระสุนอยู่ไหน แค่ อุ้ย เลือดเยอะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆโอ้โห คืนแดงด้วยเหรอฮะ อุ้ย เลือดแบบดิจิตอล เอา ไปแดง จะวิ่งมากันทำไมฮะ อยากตายนะก็เข้ามา อยากตายนะก็เข้ามาฮะเอาไปแดง อุ้ย อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเด้อ เอาไปกินเอาไปอีกโอ้โห มา กระสุนใครเนี่ย เอาไปกินเอาไปอีก กระสุน กล่องกระสุนอยู่ที่ไหนสามนัด สามนัดสุดท้าย ข้าเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว เอาไปแดก เอาไปกินอีก เอาไป เอาไปกิน ขึ้นมากันทำไมนะกัน นะฮะ โอ้โหสองนัดสุดท้ายโอเค จะวิ่งมาทำไม เลือดติดจอเลยอุ้ย ตัดหน้าเว้ย พวกมึงใช่ไหมพวกมึงใช่ไหมที่วิ่งฮะ พวก มึงใช่ไหมฮะ อุ้ยเหี้ยมีเกราะด้วยซอมบี้ที่อื่นต้องใช้กระสุนมากขึ้นโอเค โอ้โห โอ้ยเหี้ยสองนัดไม่ตายสองนัดไม่ตายเหี้ยไม่มีพีซ ไอ้เหี้ยเอามากันเยอะด้วยนะประเด็น ไอ้เหี้ยสองนัดไม่ตาย เกินไปโหดเกินไปแล้ว วิวัฒนาการฉันต้อง อุ้ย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  อุ้ย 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 อุ้ยยับเลย อุ้ย กล่องกระสุน ขอกระสุนหน่อย กระสุน กระสุน กระสุนหน่อย กระสุนกูตายกูตายก่อนได้กระสุน เอา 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 เปลืองจริงไอ้ผู้หุ้มเกราะเนี่ย อุ้ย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  ตายก่อนถึงบ้านลูกสาว ตายเลย อุ้ยกูตายกูตาย กูตายแน่นอน ใจเย็นใจเย็น กองกระสุน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยให้กูวิ่งไปถึงไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย198 เมตร 500 เมตร ทำไมกระสุนไม่หมดเร็วจังวะ เอวมีพีดกูจะตายห่าแล้ว กระสุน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  หลบดิจิตอล หลบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอุ้ยจัง อืม นัดสุดท้ายกู กระสุนแม่งหมดเร็วจังวะ อย่าแดกกูแดกกู ทีนี้คุณสามารถพกพาได้หนึ่งอันต่อการวิ่งถอยหลัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งแดก แม่งเกือบโดนแดก เกือบโดนแดกไอ้สัส อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยสมองจะระเบิด อุ้ยอุ้ยลนลนไปทั่วแล้วลนไปทั่วแล้ว ลนแล้วลนแล้วอุ้ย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  กูโดนแดก กูได้สังหาร120สังหารเอาได้ทองคำ เฮ้ แล้วเราน่าจะไม่กลัวมัน น่าจะกลัวปืนพกโอ้โหแฮชแท็กหนึ่ง ดีที่สุด สังหารไปที่550วิ่ง 1,160 เมตร รอดชีวิตสังหาร 20 ตัวแล้วก็สังหาร 30 วิ่งผ่านโรงงาน 1 แห่ง สังหาร 20 ตัวโดยไร้รอยขีดข่วนโอเค กูต้องสังหาร 20 ตัวโดยกูไม่ตายสินะ เข้ามากันได้เลยไอ้พวกซอมบี้รากเหง้า หายไปไหนหมดอะ เติมกระสุนก่อนนะ อุ้ยว้าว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  เดี๋ยวลูกซองเราใช้ตอนไอ้นี่ก็ได้นะ ตอนที่มันมาใกล้ๆเรา เออพอดีมันก็ แล้วมีเครื่องบินแล้วทำไมมันไม่มาช่วยเรา ฮัลโหล ซอมบี้อยู่ได้ จะตายห่าอยู่แล้ว โอ้โห เดี๋ยว กูเกือบตายกูเกือบตาย ดีนะ เปลี่ยนปืนกลางคัน เกือบตายนี่เจนะ เจนะมันแดกหัวผม
Oh. <laughs> Hey, boy.
เฮ้ยเจ้าหนู
Hey, come here. Come here.
มานี่สิมาเลยมาสิ
Here, boy. Here, boy. Come here.
มานี่สิมานี่ไม่เป็นไรนะมาสิ
It's okay. Huh?
มา
Hey, it's okay. It's okay. <laughs> Huh. There you go.
นี่เลย
There you go.
นั่นแหละเก่งมาก
Yeah. <laughs> Where'd you come from, little fella, huh?
จะมาจากไหนเนี่ย
What are we gonna call you, huh?
เราจะเรียกเจ้าว่าอะไรดี เราจะเรียกเจ้าว่า ตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ น้องตุ๊ตู่ อ๋อตุ๊ตู่ลืมใส่แม่เอก
Helen,
เป็นตุ๊ ตู่อีกเลย
how are you holding up?
We're getting there. It's no fortress, but it'll have to do.
เราก็รอ
Maggie's freaking out, though.
คนรักครอบครัวเนาะ
Give her Molly. Or Teddy.
เอามีเท็ดดี้
Just hold her for a while.
ให้เธอ เดี๋ยวกอดเธอไว้สักพัก
Okay, I'll try.
โอเค ฉันจะลองดูขอบใจนะ
Thanks,
ฉัน ไม่ถนัดเรื่องพวกนี้นะ
I'm no good at this stuff.
Hey,
เฮ้ย
you're doing great,
เธอทำได้เยี่ยมเลย
really.
แค่อดทนนะ
Just hold on.
อ๋อ แค่นี้เราก็น่าจะได้คู่หูซื้ออาหารให้เจ้าตุ๊ตุโอ้หมุนโบนัสฟรี โอ้มันนึกกึ๋ย
Oh yeah.
มันคืออะไร กระสุนปืนพกไม่จำกัดจำนวนนาน 700 เมตร โอ้โห อีก 12 นาทีหมด มึงให้กูมาทำไมนี่ วิ่ง 1,400 เมตร รอดชีวิต สังหาร 30 หาเลื่อยยนต์พบแล้วสังหารซอมบี้ 10 ตัว สังหาร 20 ตัวโดยไม่พลาดสักนัด โอ้โห มึงฆ่ากูใช่ไหมเนี่ย เจ้าน้องตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ ไปเลยตุ๊ตู่ เจ้าไปเลย แหม เมื่อเป็นอาหารมื้อสำคัญดูเนื้อหนัง อุ้ยอุ้ย ดูมันกัดไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อ
Hey! Stop!
ดู supply อยู่ไหน อุ้ย โอ้ยเจอละ มันให้เราหาเลื่อยไฟฟ้าวะเลื่อยไฟฟ้าอยู่ไหนวะ 700 เมตร กระโดดอัดมัน อุ้ยไอ้เหี้ยลิง เหี้ยกูแตก โอ้โห มึงเอาหมาป่ามาล่อกู มึงจะให้กูทิ้งตุ๊ตู่ใช่ไหมฮะ ซื้อเลยตอนนี้เพียง300 ควยเถอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาทำภารกิจ เนื้อเรื่องทำภารกิจอะไรอีกกันอีก โอ้ มีเยอะแยะมากมาย มีอีกเยอะ มีเป็นด่านเลย โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม